มีเพื่อนผู้ชายเก๋ถามมาค่ะ ว่าเวลาที่ featuring ผู้หญิงไปถึงสวรรค์ทุกครั้งไหมแล้วไปถึงทุกคนไหม เก๋ก็บอกว่าไม่อะ มันไม่เชื่อ ทุกคนมันไม่เชื่อมันบอกว่าไม่จริงอะเวลาที่มัน featuring กับผู้หญิงหรือกับแฟนตัวเองนะผู้หญิงไปถึงสวรรค์ทุกครั้ง เก๋ก็เลยบอกมันไปว่ามึงโดนหลอก หนุ่มๆคะ ผู้หญิงแกล้งเสร็จได้นะคะแล้วเก๋จะบอกว่าผู้หญิง 80% นะที่ไปไม่ถึงสวรรค์คุณดูดีๆนะคะบางคนอะแกล้งเสร็จเพื่อเอาใจคนรักนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมของผู้ชายอะ แค่เป็นลำๆถูกไหมคะเนาะแค่ถูๆไถๆใช้ระยะเวลาไม่เท่าไหร่ก็ถึงสวรรค์แล้วแต่ผู้หญิงมันยากกว่านะคะเพราะว่าจุดกระตุ้นนะคะจุดเร้าของผู้หญิงมีหลายจุดนะคะแล้วผู้หญิงบางคนอะอยู่ลึกอยู่ตื้นไม่เหมือนกันนะคะแล้วถ้ายิ่งผู้ชายไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องกระตุ้นจุดไหนเธอถึงจะไปถึงสวรรค์นะคะแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำไม่สนใจเธอผู้หญิงฝันค้างนะคะ อย่ามั่นใจว่าผู้หญิงเสร็จนะคะลองถามลองคุยกันดูนะคะแล้วก็จุดฟินของผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนไม่เคยเสร็จจากน้องเคนะคะบางคนต้องใช้ตัวช่วยเช่นนิ้วหรือ ประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นลองถามคนรักดูนะคะอย่าเชื่อนะถ้าเขาบอกว่าไปถึงสวรรค์แล้วอะคุณอาจโดนหลอกอยู่นะคะเหมือนคนแถวเนี้ยเนี่ยคนแถวเนี้ยคนแถวเนี้ย นะคะ ถ้าไม่โดน ก็ไม่ถึงเหมือนกัน จริงๆค่ะ